เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คงเล่นโซเชียลมีเดียกันไม่มากก็น้อย และหลายๆคนก็คงมีแอปพลิเคชัน Facebook หรือว่า Messenger ในโทรศัพท์กันอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าช่องทางตรงนี้เป็นช่องทางการสื่อสารที่หลายๆคนเนี่ยใช้กันอยู่ และเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ คุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ซี อี โอ ของ Meta หรือว่า Facebook เนี่ย ก็ได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook ส่วนตัวของตัวเอง ว่า Messenger จะมีฟีเจอร์ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว หมายความว่าตอนที่เราจะ capture หน้าจอหรือว่ากด Screenshot หน้าจอของเราใน Chat นั้นๆนะคะ คู่สนทนาของเราจะเห็นเลยว่าเราได้กดเซฟภาพนั้นไว้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดจบของสายแคปหน้าจอกันแล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะ capture หน้าจอเนี่ย ก็แจ้งคู่สนทนาของเราไว้นิดนึง มันอาจจะเป็นข้อความที่ค่อนข้างสำคัญหรือต้องจดจำแจ้งเขาไว้เพื่อให้ไม่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ